วิธีรับมือกับลูกที่เป็นเด็กเลี้ยงยาก เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยพี่หนุ่ยได้พูดคุยไปถึงเรื่องของพื้นฐานทางด้านอารมณ์หรือ temperament ของเด็กแต่ละคนกันนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม เด็กเลี้ยงยาก เด็กเลี้ยงง่าย แล้วก็เด็กที่ต้องการเวลาในการปรับตัวนะคะ ทีนี้ในส่วนของเด็กเลี้ยงง่ายก็ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ในขณะที่ถ้าหากว่าลูกของเราเข้าข่ายในกลุ่มเด็กที่เป็นเด็กเลี้ยงยากแล้วล่ะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับมือกันค่ะจริงๆแล้วพี่หนุ่ยก็อยากจะบอกผู้ปกครองทุกคนนะคะว่าการที่ลูกเราเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก หรือปรับตัวได้ช้าเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาที่จะทำให้พ่อแม่ต้องกลุ้มหนักใจกันมากมาย เพราะว่าลูกของเราทุกคนมีโอกาสที่จะเก่งดีแล้วก็มีความสุขและที่สำคัญคือทุกกลุ่มเขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ แล้วโดยเฉพาะมีคนเคยกล่าวไว้ว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกปัจจุบันนี้นะคะเขาก็เคยมีอดีตที่เป็นเด็กเลี้ยงยากเหมือนกัน ดังนั้นก็ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังประเมินแล้วว่าลูกของเราเนี่ยเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มของเด็กเลี้ยงยากกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าหากว่าลูกของเราอยู่ในกลุ่มเด็กเลี้ยงยากเราจะทำยังไงดี จริงๆแล้วการที่ลูกของเราเป็นเด็กเลี้ยงยาก มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญอันนึงเหมือนกันก็คือเรื่องของพ่อแม่ที่มีความคาดหวังต่อลูกมากจนเกินไปค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าเรารู้ว่าลูกของเราเป็นเด็กเลี้ยงยาก เราก็ควรจะต้องมีการปรับในเรื่องของความคาดหวังที่มีต่อลูกค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขารู้สึกกดดันมากจนเกินไป เราควรจะต้องปรับการเลี้ยงดูให้เป็นไปตามสถานการณ์และพฤติกรรมอารมณ์ของลูกค่ะ ถ้าหากเขามีการเกเรก้าวร้าว มีความคิดความพฤติกรรมที่วู่วามนะคะ เราก็ควรจะต้องมีการฝึกระเบียบวินัย แล้วก็อดทน แล้วก็ฝึกให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกถึงพฤติกรรมและอารมณ์ไปในทางที่เหมาะสม ซึ่งลองย้อนไปดูในคลิปก่อนๆนะคะ พี่หนุ่ยเคยทำในเรื่องนี้กันไว้บ้างแล้วและนอกจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่พี่หนุ่ยอยากจะบอกพ่อแม่ทุกคนก็คือว่า หากว่าเรามีลูกเป็นเด็กเลี้ยงยาก เราไม่ควรที่จะเอาลูกสองคนไปเปรียบเทียบกันค่ะ เพราะมันจะทำให้ลูกเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็แสดงพฤติกรรมอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมค่ะและในกลุ่มเด็กเลี้ยงยากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ มีพลังที่มากมายเหลือเฟือ ดังนั้นพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจ แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกได้แสดงความรู้สึกอย่างเหมาะสม ได้แสดงความคิด ได้แสดงเหตุและผลอย่างเหมาะสม และเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาค่ะ เพียงแค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะสามารถที่จะฝึก แล้วก็ปรับลูกที่เป็นเด็กเลี้ยงยาก มีการใช้อารมณ์และพฤติกรรมที่อาจจะดูพุ่งไปหน่อยได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ทุกคนค่ะ ลูกของเราไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เขาก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เก่งดีและมีความสุข และก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ